เรากำลังเข้าสู่อำเภอเมือง นครนายก
ครับผม วิวสวยดีครับ
มันมีไก่ย่างส้มตำขายไหมข้างในนี่
ขึ้นเขื่อนหรือเปล่าคะไอ้ที่
ครับทุกๆคนผมจอดรถอยู่ริมข้างทางก่อนที่จะเข้าไปจุดหมายปลายทางแรกของวันนี้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าแผนของผมมีแค่จุดหมายปลายทางแรกก็คืออ่างเก็บน้ำทรายทองที่อยู่ในอำเภอเมืองตำบลเขาพระ จังหวัด นครนายกที่นี่ ทุกคนดูดิครับ ก็คือตอนนี้ฝนตกไปแล้วแล้วก็กำลังจะตกอีก เมฆก็เลยกลายเป็นสีดำแบบนี้ แต่ว่ามีหมอกลงมาเต็มเลย บรรยากาศสดชื่นริมทุ่งนา และ background ริมข้างหลังทุ่งนาก็จะเป็น ภูเขา เหมือนตอนไปอยู่แม่ละมาด ช่วงปลายปีอ่ะมันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละ ที่แม่ฮ่องสอน สวยงามมาก ซื้อกาแฟมาครับ โอ้โห ดูวิวดิครับ ทุกๆคน เขียว แดด <laughs> อลังการ ไปต่อไป ทุกๆคนครับ โอ้โห ตรงนี้วิวดีมากเลย ดูความเขียวดิ ความเขียวของทุ่งนา สุดยอดอ่ะ โอ้โห มีภูเขา มีทุ่งนา แล้วก็มีหมอก โคตรสุดอะตรงเนี้ย โอ้โห ดูต้นข้าวดิครับ ถ้าผมเป็นหอยเชอรี่ผมก็กินนะครับ เพราะมันเขียว น่ากินมากเลย ให้ความรู้สึกสงบ วิวดีมาก อาหารระหว่างทริปที่ผมเลือกวันนี้คือไก่ย่างส้มตำที่จะขึ้นไปกิน บนสันของอ่างเก็บน้ำ แต่วันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะซื้อหรือมองหาไก่ย่างส้มตำได้ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมว่าผมมา ช้าเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้เวลาเกือบ4 โมงเย็นนะครับ ผมกำลังเข้าสู่อ่างเก็บน้ำทรายทอง ซึ่งเลี้ยวก็เข้าแล้ว ครั้งแรกที่มาที่นี่เส้นทางตรงนี้จะเป็นทางดิน แล้วก็เป็นทางหิน ที่จะขึ้นไปสู่อ่างเก็บน้ำ มีความลาดชันที่นิดหน่อยไม่มากครับ แต่ก็ทำให้รู้สึกถึงว่า มันเป็นอ่างเก็บน้ำที่ตัดขาดออกจากโลกภายนอกได้ คนก็มาเยอะเหมือนกันเลย อ้าวปิด ย้อนกลับ ทางปิด จะเดินเข้าไปได้ใช่ไหม นี่คือบรรยากาศของ ในส่วนของเขาใหญ่นะครับ ซึ่งติดกับ อ่างเก็บน้ำทรายทอง ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นวิวที่ดีมากๆเลยครับ ตอนนี้ก็คือฝนน่าจะตกมาจากด้านบนแล้วก็หมอกมันก็ลงมา หมอกโคตรเยอะเลย อ้าวนึกว่าหมอก คนดูดบุหรี่บ้าเลย ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นมีเรือที่พายอยู่ตรงนั้นนะครับ อาจจะเป็นของรีสอร์ทที่อยู่ด้านในนี้ อุตส่าห์มาดันปิดไอ้บ้าเอ้ย เหมือนกับว่าฝั่งนู้นก็ปิดนี่ เปลือกของหอย ชนิดหนึ่ง เหมือนจะเป็นหอยหอมนะเป็นหอยพื้นถิ่นของนครนายกหรือเปล่า เนี่ยดูดิ ตายยังก็ไม่รู้เนี่ย แต่ถ้าอันนี้ก็คือ หอยทากแน่นอน แล้วอันนี้ล่ะ เหมือนยังไม่ตายแต่ว่ามันไม่ขยับ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูรอบๆก่อนว่ามีหรือเปล่า แล้วอันนี้ล่ะ เขาบอกว่าหอยที่ มีเปลือกมีฝาแบบนี้ก็คือมันกินได้นะ ส่วนหอยทากนี่กินไม่ได้ เอาจริงๆมันก็กินได้หมดอะ ตายยังวะ ในสมัยที่ผมยังเรียนอยู่มัธยม ก็เรื่องการ สูบบุหรี่หรือกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ เพื่อนๆในกลุ่มก็ไม่ค่อยได้ยอมรับกันมากมายเพราะว่าผมอยู่ห้องที่เป็นเด็กเรียน อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นได้ แต่ว่าทุกวันนี้ ในหมู่วัยรุ่น แม้กระทั่งผู้หญิงก็ดูดบุหรี่ ควันลอย ฟุ้งเลย ทั้งๆที่ ในส่วนนี้เป็น ส่วนที่น่าจะเป็นธรรมชาติและ วัยรุ่นพวกนี้ ก็ไม่ค่อยได้สนใจมาเท่าไหร่แต่อาจจะเป็นเพราะว่า สถานที่ที่เรียกว่าผับหรืออะไรอย่างนี้ปิดตัวลง ทุกคนก็เลยอยากจะมาถ่ายรูปในที่ธรรมชาติเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ หรือหายอดไลค์ใน โซเชียลมีเดีย ทำให้ อาจจะมีวัยรุ่นที่ ประเภทที่ ไม่ค่อย เข้ากับสถานที่ธรรมชาติแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆ แต่วันใดวันหนึ่งเมื่อเขารู้ว่ามันเป็นผลเสียเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นได้ แต่ณตอนนี้ เราคงจะไป เตือนอะไร เขาไม่ได้มาก ทุกๆคนอาจจะต้องลอง เจ็บ ลองเกิดผลเสียขึ้นกับตัวเองถึงจะได้รู้ ว่ามันไม่ดี หรือแม้แต่ ว่ารู้อยู่แล้วแต่ก็อยากจะลอง ขึ้นอยู่ความเข้าใจของแต่ละคน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ ภาพวิวของอ่างเก็บน้ำทรายทองนี่ไม่ใช่บ้านทรายทอง พจมานนะ ผมก็พูดอะไรไปเรื่อย อันนี้เป็นวิวของส่วนของเขาใหญ่นะครับ ที่นี่ก็มีคนมาตกปลากันเรื่อยๆนะ ฝั่งนู้นจะมีวัดอยู่ ที่เข้าไปในชายป่าตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้นก็ มีคนมาตกปลาแล้วก็มีเหมือนจะมี เรือด้วยนะ ส่วนนี้จะมีทางเดินลงไปนะครับหรือมันจะเป็นรอยเลื้อยของจระเข้อะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเดิน ลองเดินลงไปบ้างแล้วครับ ต้นอะไร มันอาจจะมีเป็นรอยที่ลงไปของจระเข้หรือเปล่าวะเนี่ย หรือจะเป็น งูเหลือม นี่โอ๊ย ต้นไม้ลาบชอบเกี่ยวมา นี่มันมีคนที่ลงมาตกปลาแน่เลยแล้วก็อาจจะถูกจระเข้ เอาไปกินนะครับ ก็คือตกปลาแล้วก็รอนานแล้วก็ คืองีบนิดนึง พอตื่นขึ้นมาอีกทีอ้าว ตายแล้ว ก็ลงไปก็ไม่มีอะไรอย่างนั้นนะก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ขึ้นแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีจระเข้มา ดูในวิวที่มีหมอกอยู่ข้างหลังนะครับ ต้องเป็นบรรยากาศที่ คิดถึงจริงๆแต่ว่า วันศุกร์หน้าเราจะไปเจอหมอกที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้และอลังการกว่านี้เยอะนั่นก็คือ ดินแดนเขาค้อเพชรบูรณ์ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น ภาคเหนือตอนล่างนะครับ โอ้ยุงกัด แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพชรบูรณ์มันภาคเหนือหรือภาคกลางกันแน่บางคนก็เรียกภาคกลางบางคนก็เรียกภาคเหนือ ค่ะว่าไงคะ โอเค เอาไว้ก่อน ซึ่งทริปนี้เป็นครั้งที่3ของปีแล้วที่ผมเดินทางไปสู่ภาคเหนือ เอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรนะเพชรบูรณ์ก็คือครั้งแรกก็จะเป็นวันที่1กุมภาหรือ31 มกรา จำไม่ได้นะ วันที่1มั้ง แล้วก็ครั้งที่2ก็จะเป็นช่วงที่เดือน6เป็นต้นฤดูฝน แต่คืออันนี้ไม่ได้แวะเที่ยวเพชรบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็เป็นทางที่เราไปแวะพักรถจอดรถบ้าง เพราะว่าทริปนั้นผมขึ้นไปเลยแล้วก็ผมก็ผ่านทางขึ้นภูทับเบิกด้วยล่ะ ตอนนั้นเขาปิดอยู่นะ เพราะว่าทำถนนก็คือไปดูแล้วถนนก็เละเละอะไรมากเลยทางที่จะไปตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว แล้ววันที่7นี้เขาก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถขึ้นไปพักบนภูทับเบิกได้หรือไม่แต่ตอนนี้คือเขาบอกว่าขึ้นไปเที่ยวได้นะครับแต่ว่าการขึ้นไปพักเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการและการที่จะเปิดอย่างเป็นทางการก็คือจะมีประชุมอีกครั้งในวันที่7เดือนอะไรเนี่ยกันยายน แต่ว่า คือตอนนี้เขาค้อสามารถเดินทางไปได้แล้วนะแล้วผมก็ฉีดวัคซีนมาแล้ว ซึ่งเป็นวัคซีนที่ ได้รับการยอมรับ ไม่ใช่ซีโนแวคแน่นอน ไม่งั้นผมไม่เอาเอาน้ำเกลือดีกว่าซีโนแวคอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปหาจุดชมวิวอีกสักที่หนึ่งแล้วค่อยเดินทางกลับ แล้วก็ปั่นงานอีก ประมาณ3 วัน 4 วันแล้ว เราก็จะออกเดินทางเพื่อ ไปตามที่เราได้ จองที่พักหรือรีสอร์ทเอาไว้นะครับเพราะว่ามือมันลั่นครับผมไม่ได้กะจะจองวันนั้น แต่ดันจองผิดวัน แค่เข้าไปดูแค่นี้ อันนั้นก็คือจองมาแล้วมันเขาไม่ให้คืน ไอ้นี่นะ เขาไม่ให้คืนเงินค่าจองนะคือจ่ายตังค์ไปแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนแล้วถ้ามันดีเราก็จะจองเพิ่มอีกวันหนึ่ง ก็ขอให้มันดีเถอะ ไม่ยอดวิวอะขอให้มันดีเลย